สิบสาม ปีที่รอคอย ครูชัยยศ พ้นมลทินชีวิตพังเพราะข้อกล่าวหาโกงอาหารกลางวันความจริงคืออะไร ครูชัยยศ สิบสาม ปีที่รอคอย ความเป็นธรรม บทเริ่มต้นแห่งมรสุมชีวิต เรื่องราวของครูชัยยศ สุขบูชา ครูโรงเรียนบ้านโป่งแข้ง จังหวัดชัยภูมิ เป็นดังมรสุมที่พัดเข้าสู่ชีวิตของข้าราชการครูคนหนึ่งอย่างไม่ทันตั้งตัว ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูชัยยศ ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช ชี้มูลความผิดและยื่นฟ้องต่อศาลในคดีที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน ข้อกล่าวหาที่ว่าครูใช้เงินงบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจะซื้อวัตถุดิบทำอาหารกลางวันแต่กลับจะซื้อจริงเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ทำให้ส่วนต่าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทถูกมองว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ จากวันนั้น ชีวิตของครูผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องพลิกผัน ต้องถูกพักราชการต้องเผชิญหน้ากับความเครียดความทุกข์และเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมที่ตัดสินไปก่อนแล้ว การต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ช่วงเวลา สิบสาม ปีคือการต่อสู้ที่ยาวนานและโดดเดี่ยวครูชัยยศต้องหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงและยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองมาโดยตลอด หัวใจสำคัญของการต่อสู้ครั้งนี้คือ ความจริง ครูชี้แจงว่าเงินส่วนต่างที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตนั้นเป็นเงินที่ใช้ในการปรับปรุงโรงอาหารที่ทรุดโทรมเพื่อให้นักเรียนได้มีสุขอนามัยที่ดีขึ้นในการรับประทานอาหาร ไม่ใช่การยักยอกเงินเข้ากระเป๋าส่วนตัว ครูชัยยศยืนยันว่าทุกบาททุกสตางค์ถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของเด็กนักเรียนอย่างแท้จริง แต่ด้วยปัญหาด้านเอกสารและการจัดการที่ไม่ได้เป็นไปตามระเบียบที่เคร่งครัด จึงกลายเป็นช่องว่างให้เกิดข้อกล่าวหาขึ้น วันที่ศาลคืนความยุติธรรม กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองแสงสว่างก็ได้สาดส่องลงมาในชีวิตของครูชัยยศ ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องในที่สุด หลังจากพิจารณาพยานหลักฐานอย่างละเอียดศาลเห็นว่าการกระทำของครูชัยยศไม่มีเจตนาทุจริต และหลักฐานที่นำมาชี้แจงมีความหนักแน่นและน่าเชื่อถือ ทันทีที่ทราบผลการพิพากษาน้ำตาแห่งความดีใจ และโล่งอกก็หลั่งไหลออกมาครูชัยยศกล่าวเปิดใจด้วยความตื้นตันว่า มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก เป็นการสิ้นสุดฝันร้ายที่ตามหลอนมานานกว่าทศวรรษ บทสรุปที่ให้ข้อคิด การที่ครูชัยยศได้รับความเป็นธรรมในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการคืนศักดิ์ศรีให้แก่ครูผู้บริสุทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนให้สังคมได้เห็นถึงความสำคัญของกระบวนการยุติธรรม ที่ต้องใช้เวลาในการค้นหาความจริง เรื่องราวนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจทุกคนว่า การตัดสินใครจากเพียง ข้อกล่าวหา อาจไม่ถูกต้องเสมอไปและแม้จะต้องใช้เวลาถึง สิบสาม ปีความเชื่อมั่นในความดีและความบริสุทธิ์ก็จะนำมาซึ่งความเป็นธรรมในท้ายที่สุด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวการต่อสู้ของครูชัยยศในครั้งนี้บ้างครับ ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ